และ
และเข้าคนนั้นก็คือ
คือ
คือ
น้อง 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 น้องสาวนุ้ยครับ
น้องเศร้าหน่วยนะครับ
และคะแนนสะสมในรอบชิงชนะเลิศของทั้ง แปด คนเป็นดังนี้ครับ
ข้อแสดงความยินดีกับเศร้าหน่วยนะครับ
และสาวนุ้ยนะครับ จะได้รับ
ถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบมอบเงินรางวัล
เอส
ไอเอสเงินมอบเงินรางวัลห้าแสนบาทครับ
ยังไม่
มันยังไม่แมตตีครับ
ตอนนี้
ตอนนี้นะครับ
ผมต้องขอเรียนเชิญ คุณบอย
บอย
กฤษพงศ์อัสดามงคลเจ้าของแบรนด์อาริเซ่อีกครั้งหนึ่งครับ
อีกอีกครั้งหนึ่ง
อาริเซ่นะครับ
อาริเสมอบรางวัล
อีก
หนึ่งล้านบาทครับ รวมแล้วทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับผม